ครับ สวัสดีครับ สำหรับบทนี้นะครับเราจะมานะครับ สร้างโปรเจกต์ที่ 2 กันต่อนะครับ สร้างโปรเจกต์ที่ 2 กันต่อ นะครับ จากอันที่แล้วนะครับ ถ้าเราเปิด Proteus นะครับ ทำไมครับ เปิด Proteus แล้วก็นะครับไปที่เราเก็บ hex file นะครับ เอาไว้นะครับ ก็เปิด Proteus มาก่อนแล้วก็ทำไมครับ ตรงนี้นะครับ 7 segment จุด hex นะครับ ก็เราก็ทำไมครับ กดแล้วก็ run นะครับ run ปุ๊บนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันก็ติด 00 นะครับ พอเรากดปุ่ม start ปุ๊บนะครับ ก็จะเริ่มนับนั่นเองนะครับ เรากดปุ่ม stop ปุ๊บ ก็หยุดนับนั่นเองนะครับพอกดปุ่มเคลียร์นะครับ ก็เป็นอะไรครับ เป็น 00 นั่นเองนะครับ ก็ นะครับไม่มีอะไรนะครับโปรเจกต์ที่แล้วนะครับ โปรเจกต์นี้นะครับเราจะมาทำการเลียนแบบนาฬิกา CASIO นะครับนาฬิกาข้อมือนะครับในการ นะครับแสดงเวลานะครับทำเป็น digital clock นั่นเองนะครับ โดย นะครับ แต่ก่อนจะถึงไปตรงนั้นนะครับ ก่อนจะถึงตรงนั้น ก็ทำไมครับ ก็นะครับ เราต้องทำการนะครับ modify โปรแกรมจาก Project 1 ก่อนนะครับ ก็คือหมายถึงว่าเราต้องแก้โปรแกรมใน Project 1นะครับ เพื่อที่จะเขียนต่อใน Project 2นะครับ โดยที่นะครับ Project 1ยังคงคุณสมบัติมันไว้ก็คือใช้จับเวลาเป็นวินาทีนั่นเองนะครับ ใน Project 2เราจะเขียนฟังก์ชันของนาฬิกาเพิ่มเข้าไปนะครับ แต่ก่อนจะถึงตรงจุดนั้นนะครับ มาดูนะครับ อันแรกนะครับ เราจะทำการแก้โปรแกรมนะครับ แก้ยังไงทีนี้แก้ยังไงนะครับ แก้ยังไง ผมจะแก้นะครับจุดแรกนะครับก็คือตรงที่อะไรครับอัปเดต7 segment นะครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ผมจะแก้นะครับ ผมจะแก้นะครับ โดยนะครับข้อมูลที่ว่าจะให้ติดเป็นเลขอะไรเนี่ยนะครับ ใน Project 1เนี่ยก็คือเป็น dash 0 dash 1 dash 2 dash 3นะครับ แต่นะครับแต่ใน Project 1นะครับ dash 0 dash 1 dash 2 dash 3เนี่ยเราเอามาใช้ในตัวแปรทดเวลาด้วยนั่นเองนะครับ เราเอามาทดเวลาด้วยนั่นเองนะครับ ก็คือเอามา count sec หรือว่านับเวลาด้วยนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้มันทำงานซ้ำซ้อนกันอยู่นะครับ มันทำงานซ้ำซ้อนกันอยู่ 2 หน้าที่นะครับ ก็คือใช้เป็นตัวกำหนดว่าให้ติดเป็นเลขอะไรด้วยนะครับ แล้วก็ใช้นับเวลาด้วยนะครับ แต่บทนี้ผมจะนะครับ ผมจะทำการแก้โปรแกรมนะครับ ให้มันเป็นอิสระจากกันนะครับ อิสระกันยังไงนะครับ อันนี้นะครับผมก็จะเปลี่ยนชื่อนะครับ จาก dash 0นะครับ ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนชื่อเป็น dash 00นะครับ dash 00นะครับ ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนแล้วล่ะนะครับ เปลี่ยนแล้ว dash 1นะครับ ผมจะเปลี่ยนชื่อเป็น dash 11นะครับ ผมจะเปลี่ยนชื่อเป็น dash 11นะครับ เป็น dash 11นะครับ dash 11กับ dash 22นะครับ dash 2ก็เปลี่ยนเป็น dash 22 dash 3ผมก็เปลี่ยนเป็นอะไรครับ dash 33นะครับ ทีนี้ทำไงต่อครับทำไงต่อ ทีนี้นะครับผมก็จะประกาศนั่นเองนะครับ dash 11เรายังไม่ได้ประกาศตัวแปรนะครับ dash 00 dash 11นะครับ dash อะไรครับ dash 22แล้วก็ dash 33เรายังไม่ได้ประกาศตัวแปรนะครับ ผมก็จะประกาศเป็นตัวแปรนะครับ ผมก็จะประกาศนะครับ unsigned char นะครับ ผมก็จะประกาศเป็น unsigned char นะครับ เพราะอะไรถึงประกาศเป็น unsigned char ครับ ก็เพราะว่ามันแสดงเลข 0 ถึงเลข 9 แค่นั้นเองนะครับ ในแต่ละหลักก็ประกาศมันก็ใช้อยู่แค่ค่า 0 ถึงค่า 9 นะครับ ก็เป็นอะไรครับ มันก็ unsigned char ก็เพียงพอแล้วนะครับ เพราะว่า unsigned char เนี่ย 0 จนถึง 255 นะครับ unsigned char อะไรครับ ผมประกาศตัวแปร dash 00 นะครับ ให้ค่าเริ่มต้นเท่ากับ 0 dash อะไรครับ dash 11 นะครับ ให้ค่าเริ่มต้นเท่ากับ 0 นะครับ dash อะไรครับ dash 22 นะครับ ให้ค่าเริ่มต้นเท่ากับ 0 นะครับ ก็ประกาศไว้แล้วนะครับ ประกาศไว้แล้ว ทีนี้นะครับโปรเจกต์ของเรานะครับ เรายังเป็น Project 1อยู่เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับเป็น Project 1อยู่นะครับ เรานะครับเอานะครับ ตรงนี้เราจะให้ Windows Active นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น Project 2นะครับ Save as นะครับ จาก Project 1ก็กลายเป็นนะครับ Project 2นะครับ จุด C นะครับ จุด C แล้วก็กด Save นะครับปุ๊บนะครับ ก็กลายเป็น Project 2นะครับ ตรงนี้ก็ remove Project 1 ออกนะครับ แล้วก็ add อะไรครับ add อะไรครับ add Project 2 เข้ามานั่นเองนะครับ add Project 2 เข้ามาปุ๊บอย่างนี้นะครับ ก็จะได้นะครับ dash 11 dash 22 แล้วก็ dash อะไรครับ ตรงนี้ลืมประกาศไปตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ dash 33 นะครับ ก็มีอยู่ 4 หลักนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้น Project 2นะครับ เราจะเพิ่มโหมดในการแสดงเวลาเป็นนาฬิกาขึ้นมานะครับ แทนที่จะจับเวลาอย่างเดียวเหมือน Project 1เนี่ย เราจะเพิ่มเข้ามานะครับ เป็นโหมดการทำงานนะครับ ผมก็จะตั้งตัวแปรอีกตัวแปรหนึ่งนะครับ เป็นตัวควบคุมนะครับ โหมดการทำงานของโปรแกรมนะครับ ว่าจะให้เป็นตัวจับเวลาหรือว่าจะให้เป็นนาฬิกานะครับ ตัวแปรนั้นก็คือจะชื่อว่าตัวแปรชื่อว่าโหมดนะครับ ก็พิมพ์นะครับ ก็ unsigned char เหมือนกันนะครับ unsigned char mode นะครับ ให้ค่าเริ่มต้นเท่ากับ0นะครับ ก็นะครับประกาศเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาใช้นะครับ เอามาใช้อย่างไร เดี๋ยวดูบทถัดไปนะครับ ดูบทถัดไปนะครับ ใช้แน่นอนนะครับ ตัวแปรที่ชื่อว่าโหมดนะครับ ทีนี้นะครับ ก็นะครับก็อย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้น ตัวแปรโหมดเนี่ยนะครับ เราจะนะครับเราจะเอามาใช้เลยนะครับไม่ใช่ใช้ในบทถัดไปนะครับ คือเราจะใช้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะ เป็นขั้นบันไดนะครับจากการที่ว่าเราใช้แบบง่ายๆก็จะ ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ความซับซ้อนไม่ได้แปลว่ายากนะครับ เขียนโปรแกรมซับซ้อนแต่ไม่ได้แปลว่าโปรแกรมนั้นเขียนยากแต่อย่างใดนะครับเขียนง่ายๆนะครับ โหมดนะครับ ทีนี้ตรงนี้นะครับ ผมนะครับจะทำการนะครับให้โหมดเนี่ยนะครับเราจะให้ค่าเริ่มต้นเท่ากับ1นะครับให้ค่าเริ่มต้นเท่ากับ1ทีนี้นะครับ ผมจะทำการนะครับกำหนดนะครับว่านะครับถ้าโหมดเป็น0ค่าโหมดถ้าตัวแปรโหมดเนี่ยถ้าเกิดมีค่าเท่ากับ0เนี่ยจะเป็นโหมดของนาฬิกานะครับซึ่งเราจะเรียนกันในโปรเจกต์ที่2นี้เป็นต้นไปนะครับถ้าโหมดเท่ากับ1เนี่ยนะครับก็คือเป็นโหมดจับเวลาซึ่งเราเรียนแล้วใน อะไรครับในโปรเจกต์ที่1นะครับก็คือตอนนี้โหมดเท่ากับ1นะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรครับเรากำหนดให้มันเป็นนาฬิกาจับเวลานั่นเองนะครับ ก็โหมดเท่ากับ1นะครับ พอได้ดังนี้ผมก็ทำอย่างนี้นะครับพอ interrupt มานะครับมันก็ทำตรงนี้นะครับ ผมจะเขียนนะครับเอาตัวแปรโหมดมาใช้งานอย่างไรครับก็ใช้กำหนดค่า display นั่นเองนะครับดูนะครับ ดูนะครับ if นะครับผมใช้คำสั่ง if ถ้านะครับถ้าโหมดนะครับ ถ้าโหมดเท่ากับ0นะครับถ้าโหมดเท่ากับ0ให้ทำอะไรครับ ยังไม่ให้ทำอะไรนั่นเองนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้เขียนอะไรครับโปรแกรมกลไกการทำงานของนาฬิกาก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับตรงนี้นะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับ ถ้า else นะครับ else นะครับ else if นะครับ if mode นะครับ เท่ากับเท่ากับ1นะครับให้ทำอะไรครับ ถ้าโหมดเท่ากับ1ให้ทำอะไรครับ ถ้าโหมดเท่ากับ1นะครับก็ทำไมครับก็ทำไมก็ให้นะครับให้ dash นะครับ dash อะไรครับ00เท่ากับอะไรครับ dash 0นะครับ dash นะครับ11เท่ากับ dash อะไรครับ1นะครับ dash นะครับ อะไรครับ22เท่ากับอะไรครับ dash 2นะครับ dash อะไรครับ33นะครับเท่ากับ dash 3นะครับ ทำไมผมถึงกำหนดอย่างนี้ นะครับทำไมผมถึงกำหนดอย่างนี้ คำตอบก็คือนะครับตะกี้นะครับเราเปลี่ยนแล้วนะครับว่าจะให้7 segment ติดเป็นเลขอะไรนะครับเราขึ้นอยู่กับค่าอะไรครับ dash 00นะครับ ทีนี้นะครับทีนี้ dash เก่านะครับ dash 0ตัวนี้ก็คือใช้นับหลักหน่วยนั่นเองนะครับ หลักหน่วยนั่นเองนะครับ dash 1นะครับใช้นับหลัก10นะครับ dash 2ใช้นับหลักร้อยนะครับ dash 3ใช้นับหลักพันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับหลัก 10นะครับหลักหน่วยโทษนะครับหลักหน่วยก็คือ dash 00เราจะให้ติดเป็นเลขอะไรก็ทำไมครับ เราก็ให้เท่ากับอะไรครับ เราให้เท่ากับ dash 00ซะนะครับ ก็กำหนดว่าให้ dash 00เนี่ยนะครับเท่ากับอะไรครับ เท่ากับ dash 0นั่นเองนะครับ ก็คือ dash 11นะครับ ก็คือเป็นค่าของอะไรครับ dash 1นั่นเอง เพราะว่า dash 1เนี่ยเราใช้นับเวลาเป็นหลัก 10 นั่นเองนะครับ dash 1เราใช้นับเวลาเป็นหลัก 10 นั่นเองนะครับ ทีนี้ dash 2นะครับ dash 2ตัวนี้นะครับ เราใช้นับเวลาเป็นหลักร้อยนะครับ ก็ถ้าเราจะโชว์ที่ 7 segment เราก็ให้เท่ากับ dash 22นะครับ เพราะว่า dash 22เนี่ยนะครับ เราเอาไปทำไมครับ เราไปโชว์ที่ 7 segment นั่นเองนะครับ ก็เราส่งค่าออกพอร์ต0นั่นเองนะครับ ก็เป็น dash 22นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเอาหลักอะไรครับ หลักร้อยนะครับ ซึ่งเป็นตัวแปร dash 2เนี่ยออกส่งออกพอร์ต0นะครับ ตรงหลักร้อยเราก็ทำไมครับ เราก็ให้ dash 22เนี่ยเท่ากับ dash 2นั่นเองนะครับ ก็เป็นอย่างนั้น dash ในทำนองเดียวกัน dash 3ก็เหมือนกันนะครับ dash 3เนี่ยก็เหมือนกันนะครับ dash ตรงนี้นะครับ dash 3เราก็นะครับให้ dash 33เนี่ยเท่ากับ dash 3เพราะว่า dash 3เนี่ยเป็นอะไรครับ เป็นหลักพันนั่นเองที่เราใช้นับเวลานะครับ ที่เราใช้นับเวลาตรงนี้นะครับ เป็นตรงนี้นะครับ เป็นหลักพันนั่นเองนะครับ ที่เราใช้นับเวลาตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอัปเดตนะครับ digit 3ของเราเนี่ยก็คือส่ง dash 33มาเข้ากับอะไรครับ array ที่ชื่อว่า segment 0แล้วก็ทำไมครับ แล้วก็กำหนดให้ค่าให้กับพอร์ต0เพราะฉะนั้นนะครับ dash 33นะครับ เราก็ใช้ทำไมครับส่งออกพอร์ต0นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ถ้าต้องการจะให้หลักพันนะครับโชว์นะครับที่ 7 segment เราก็ให้ dash 33เนี่ยเท่ากับอะไรครับ dash 3นั่นเองนะครับ dash 33เท่ากับ dash 3นะครับ มันก็จะเอาค่าของ dash 3เนี่ยไปใส่ไว้ใน dash 33ก็คือ dash 33เนี่ยก็คือเท่ากับค่าของ dash 3นั่นเองนะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ ทีนี้นะครับ ทีนี้โหมดเอาแค่ 2 โหมดนะครับ มีโหมด 0 กับโหมด 1 ก็พอนะครับ โหมดอื่นเนี่ยเราไม่สนใจนะครับ ค่าโหมดเราสนใจ 2 ค่านะครับ ค่า 0 กับค่า 1 นะครับ แต่ค่า 0 นะครับ เรายังไม่ได้เขียนนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เรียนนั่นเองนะครับ เรายังไม่ได้เรียนใน Project 2นั่นเอง โหมด 0 เนี่ยทำงานเป็นนาฬิกา ส่วนโหมด 1 เนี่ยทำไมครับ จับเวลานั่นเองนะครับ จับเวลานะครับ ซึ่งเราเขียนไว้แล้วใน Project 1เราก็มาต่อยอด เอา Project 1มาต่อยอดนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับก็นะครับพอทำถ้าโหมดเท่ากับ 1 ก็ให้ทำในวงเล็บนี้นะครับ ก็มันก็ทำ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 นะครับทำมาตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ตรงนี้เราพอมันทำเสร็จเราจะให้มันไปไหนครับ ก็ go to นะครับ ผมจะตั้งว่า go to นะครับ สแกนนะครับ button นะครับ ผมจะตั้งชื่อ label ขึ้นมาชื่อ label หนึ่งก็ตั้งไว้ตรงไหนครับ ตรงนี้นั่นเองนะครับ ว่าสแกนนะครับ สแกนอะไรครับ button นะครับ scan button นะครับ ปุ๊บนะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ else นะครับ ก็ถ้าไม่ทำวงเล็บนี้ก็ else นะครับ else อะไรครับ else อะไรครับ else อะไร else go to อะไรครับ scan button เหมือนกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ พอทำ section นี้เสร็จนะครับ พอทำ section นี้เสร็จนะครับ พอทำ section ตรงนี้เสร็จปุ๊บ มันก็ go to อะไรครับ go to scan button ก็คืออยู่ตรงนี้นั่นเอง จริงๆ แล้วไม่ต้องเขียนก็ได้แต่เพื่อความอะไรครับ เป็นกิจจลักษณะนะครับ ก็เขียนไว้ซะนะครับว่าให้ go to button นะครับ ตรงนี้โหมดเท่ากับ0นะครับ ก็ยังไม่ต้องทำอะไรนั่นเองนะครับ แต่จะให้ทำไมครับ ก็คือให้ go to เหมือนกันนะครับ go to ไป scan button เหมือนกันนะครับ นะครับ go to scan button เหมือนกันนั่นเองนะครับ ก็อยู่เท่านี้เองนะครับ โปรเจกต์นี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวเราต้องเรียนอีกหลายบทแน่นอนนะครับ แต่หลายบทแต่ไม่ยากนะครับ แต่เอาบทนี้นะครับ ก็หมายถึงว่าเรา modify โปรแกรมหรือเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแก้ไขโปรแกรมใหม่ก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวโปรแกรมเนี่ยมีความยืดหยุ่นมากขึ้น รองรับโหมดนาฬิกา ซึ่งเราจะกำลังจะทำการเรียนตั้งแต่บทนี้เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ ก็นะครับพอได้ดังนี้นะครับ compile ครับ error นะครับ error error ตรงไหน error ตรงไหน error ตรงไหนนะครับ error นะครับ scan button คือเขียนผิดแค่นั้นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ เขียนผิดนะครับ เขียนผิดนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ เขียนผิดนะครับ ดูเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ก็นะครับ เขียนผิดนะครับ ผม copy แล้วมาวางคำคำนี้ยังเขียนผิดนะครับ ก็ที่ error มันฟ้องอยู่นะครับ เราทำการ copy แล้วเราก็วางนะครับ compile ใหม่ครับ โอเคนะครับ โอเค ได้นะครับ ทีนี้มาดูใน Proteus นะครับ มาดูใน Proteus ว่าเป็นอย่างไรนะครับ โหมดเราให้เริ่มค่าเริ่มต้นเป็น 1 พอมัน interrupt มาปุ๊บนะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็ทำฟังก์ชันนี้ทำทำทำมาแล้วก็เข้าเงื่อนไข if โหมดเท่ากับ0ไหม ปรากฏว่าไม่นะ พอไม่ปุ๊บก็ if อีกนะครับ if โหมดเท่ากับ1ไหม ปรากฏว่าใช่นะครับ มันก็ต้องทำตรงนี้นะครับพอทำตรงนี้เสร็จนะครับ เป็นไงครับ ก็ go to scan button ก็คือมาสแกนปุ่มนั่นเองว่าเรากด start stop ไหม กดปุ่ม CE ไหมนั่นเองนะครับ กดปุ่ม start stop ไหมนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะมาทำนั่นเองนะครับ ก็มาทำแล้วก็ปุ่มตรงนี้เราก็ไม่ได้แก้เงื่อนไขอะไรมันนะครับ ไม่ได้แก้เงื่อนไขอะไรมันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะทำงานตามกลไกเดิมก็คือถ้ากดปุ่ม start stop เนี่ยนะครับ มันก็จะเริ่มนับนะครับ ถ้ากดปุ่ม start stop อีกทีมันก็จะหยุดนับนั่นเองนะครับ ถ้ากดปุ่ม CE มันก็จะเคลียร์ค่าเป็น00 นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูว่านะครับเมื่อเราแก้ไขโปรแกรมตรงส่วนตรงนี้แล้วนะครับ การทำงานของโปรแกรมเนี่ยจะยังเหมือนเดิมอยู่ไหมนะครับ จะยังเหมือนเดิมอยู่ไหมดูนะครับ ใน Proteus นะครับ เราก็เรียกนะครับ hex file ขึ้นมานะครับ hex file นะครับ open นะครับ ปุ๊บนะครับ หลังจากนั้นกดอะไรครับ กด play นะครับปุ๊บนะครับ ก็เป็น00นะครับ ก็เป็น00ผมจะกดปุ่ม start stop นะครับปุ๊บนะครับ ก็นับนะครับ นับแสดงว่ายังถูกนะครับ เรา modify โปรแกรมถูกนะครับ เรา modify โปรแกรมถูกนะครับ ทีนี้ผมกดอีกทีหนึ่งจะต้องหยุดนับนะครับปุ๊บนะครับ ก็หยุดนับนะครับ ผมจะเคลียร์นะครับ กดปุ่ม CE นะครับ ปุ๊บนะครับ ก็เคลียร์เป็น0นั่นเองนะครับ ก็เรา modify โปรแกรมแล้วนะครับ ก็โปรแกรมก็ยังทำงานทำไมครับ เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราลองดูนะครับ ถ้าไม่ให้ dash ตรงนี้ถ้าไม่มี ส่วนของตรงนี้นะครับ dash 00เท่ากับ dash 0เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าไม่มี4บรรทัดนี้นะครับ ถ้าไม่มี4บรรทัดนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราก็นะครับ ทำไมครับลองคอมเมนต์มันซะนะครับ คอมเมนต์มันซะก่อนนะครับ ดูนะครับ compile นะครับ ปุ๊บนะครับผ่านนะครับ ก็ compile ผ่านนะครับ ไม่มี4บรรทัดนี้นะครับ เราฆ่าทิ้งนะครับ ด้วยเครื่องหมาย slash slash นะครับ ก็คือฆ่าทิ้งนะครับ ไม่เอานะครับ4บรรทัดนี้ compile ก็ยังทำไมครับ compile ผ่านนะครับ ทีนี้มาดูใน 7 segment นะครับ ก็ผมก็จะเรียก hex file ขึ้นมาใหม่นะครับ ผมก็จะเรียก hex file ขึ้นมาใหม่นะครับ ที่ compile ครั้งล่าสุดนะครับขึ้นมานะครับ มันจะต้องไม่ทำงานนะครับ display มันจะ โชว์เป็นเลขอะไรครับ00 แล้วก็พอเรากดปุ่ม start มันจะไม่ได้โชว์ตัวเลขให้เราเห็นนะครับ ดูนะครับ กดปุ่ม play นะครับปุ๊บนะครับ ก็00นะครับ พอกดปุ่ม start เป็นยังไงครับ ปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับ มันไม่โชว์ตัวเลขให้เราเห็นนั่นเอง มันก็ติดเป็น00อยู่นั่นแหละ ถึงเรากด start แล้วก็ตามนะครับ กด stop นะครับ อีกทีหนึ่งก็กดปุ่ม start stop นะครับ อีกทีหนึ่งมันก็ไม่โชว์นะครับ ไม่โชว์อะไรนะครับ ไม่โชว์อะไรนะครับ เป็นเพราะเหตุใดครับ ก็เราได้อธิบายมาแล้วนะครับว่าเป็นเพราะนะครับ เป็นเพราะอะไรครับ เราให้ dash 00ค่าของ dash 00ส่งออกพอร์ต0นั่นเองนะครับ ก็คือค่าของอะไรครับ ค่าของ dash 00นั่นเองส่งออกพอร์ต0นั่นเองนะครับ แต่ค่าของ dash 00เนี่ย เป็นไงครับ เมื่อเราฆ่า4บรรทัดนี้ทิ้งก็คือมีค่าคงที่เท่ากับค่าเริ่มต้นของมันก็คือถ้าค่าเท่ากับ0ตัวนี้นั่นเองนะครับ แต่มันนับให้เรานะครับ เพราะว่านะครับ เพราะว่าอะไรครับ แต่มันนับให้เรานะครับ แต่มันโชว์00ก็จริงนะครับ แต่ข้างในตัวมันเนี่ยมันนับให้เรา มันนับให้เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราได้ใช้ dash 1เป็นตัวนับนั่นเองนะครับ เราใช้ dash 0เป็นตัวนับนั่นเอง เราใช้ dash 1เป็นตัวนับนั่นเอง เราใช้ dash 2เป็นตัวนับนั่นเอง ใช้ dash 3เป็นตัวนับนั่นเอง แต่ว่าเราไม่ได้เอา dash 0 dash 1 dash 2 dash 3มาโชว์ค่านะครับ แต่เราเอา dash 00 dash 11 dash 22ไปโชว์ค่านั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกำหนดให้อะไรครับ dash 00เนี่ยเท่ากับ dash 0นั่นเองให้ dash 11เนี่ยเท่ากับ dash 1นั่นเองนะครับให้ dash 22เนี่ยเท่ากับ dash 2นั่นเองให้ dash 33เนี่ยเท่ากับ dash 3นั่นเองนะครับก็คือกำหนดค่าก็คือเอาค่า dash 0เนี่ยมาใส่ไว้ใน dash 00นั่นเองนะครับอันนี้เอาค่า dash 1มาใส่ไว้ใน dash 11นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับดูนะครับว่ามันทำงานอย่างที่ผมพูดจริงหรือเปล่านะครับถึงแม้มันจะไม่โชว์เป็นตัวเลขให้เราดูเวลาเรากดปุ่ม start แต่ว่ามันนับให้เราหรือเปล่านะครับ สิ่งที่ผมพูดเนี่ยจริงหรือเปล่านะครับดูนะครับผมจะ simulate ใน Keil ให้ดูนะครับ ก็นะครับมานะครับ dash นะครับ ดูนะครับ dash นะครับ dash 0 dash 1 dash 2 dash 3นะครับเป็นตัวนับเวลานั่นเองอยู่บรรทัดไหนครับที่นับเวลาก็อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวนับเวลานะครับ ดูนะครับดู ผมจะกดปุ่ม run นะครับปุ๊บนะครับผมกดปุ่ม start stop นะครับเดี๋ยว dash 0 dash 1 dash 2 dash 3จะต้องนับนะครับดูนะครับปุ๊บนะครับเห็นไหมครับ นับแล้วนะครับ นับแล้วนะครับนับแล้วนะครับ แต่มันไม่ได้โชว์นะครับที่7 segment 7 segment เนี่ยก็โชว์เป็นเลข0ตลอดแต่มันนับให้เรานะครับมันนับให้เราเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเรามันก็เพราะว่ามันทำโปรแกรมตรงส่วนนี้นั่นเองมันถึงนับให้เรานะครับ ทีนี้ผมกดปุ่ม start stop นะครับ ปุ๊บปุ๊บนะครับมันก็หยุดนับนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้นะครับเราใช้อะไรครับ dash 00นะครับ dash 11 dash 22 dash 33นะครับ ส่งข้อมูลออกไปยังพอร์ต0นะครับเพื่อที่จะโชว์ 7 segment แต่ว่านะครับ dash 33 dash 22 dash 11 dash 00เนี่ยมีค่าเป็น0ตลอดนั่นเองนะครับ7 segment ก็เลยโชว์ค่า00แต่ไม่ได้โชว์ค่าอะไรครับค่าที่เรานับให้ดูนั่นเองนะครับเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่านะครับเพราะว่า dash 00 dash 11 dash 22จะไม่เกี่ยวข้องกับการอะไรครับการทำงานของการนับวินาทีตรงส่วนนี้นั่นเองนะครับแต่ dash 0 dash 1 dash 2 dash 3จะเกี่ยวข้องกับการนับตรงส่วนนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นมันก็นับให้นะครับแต่ว่ามันไม่ได้โชว์ค่า7 segment นะครับมันจะไม่โชว์ค่าใน7 segment เพราะว่าเราใช้ dash 11 dash 00 dash 11 dash 22 dash 33เนี่ยนะครับโชว์ค่าใน7 segment แทนนั่นเองนะครับมันเลยไม่โชว์ค่าให้นะครับเพราะว่าเราได้ค่าทิ้งนั่นเองนะครับ เมื่อตะกี้นั่นเองนะครับ เพราะเราได้ค่าทิ้งไปเมื่อตะกี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมันก็เลยไม่โชว์ให้นะครับตรงนี้ก็เลย7 segment ตรงนี้ก็เลยติดเป็น0ตลอดนั่นเองแต่ค่าตรงนี้มันจะนับให้เรานะครับดูนะครับผมกดปุ่ม start stop นะครับมันนับให้เรานะครับแต่ค่าที่โชว์ใน7 segment ก็คือ dash 00 dash 11 dash 22 dash 33นะครับมันไม่ได้โชว์ให้เรานั่นเองนะครับมันไม่ได้โชว์ค่าให้เรานั่นเอง นะครับตรงนี้มันก็เลยติดค้างเป็น0ตลอดแต่ว่ามันทำการนับให้เราก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้โชว์ค่าให้เราใน7 segment นั่นเองเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราฆ่า4บรรทัดนี้ทิ้งนั่นเองนะครับเราฆ่า4บรรทัดนี้ทิ้งนะครับ นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับทีนี้ผมนะครับจะนะครับออกจากการ debug นะครับ เข้าใจดีแล้วนะครับ ผมก็ออกจากการ debug นะครับ ออกไปนะครับ หลังจากนั้นก็ทำไมครับ ผมก็จะทำให้ตรงนี้กลับมาเหมือนเดิม ก็คือจะเอา4บรรทัดนี้เหมือนเดิม ผมก็คลิกขวาแล้วก็มา Advanced แล้วก็ Uncomment Selection นะครับ มันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ Compile นะครับ ก็แล้วก็ compile นะครับ แล้วก็ลองไป simulate ดูนะครับ ทีนี้ถ้ากด start stop เนี่ยนะครับ มันจะต้องอะไรครับ มันจะต้อง run ทั้งคู่นั่นเองนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้เป็น 00 อยู่นะครับ dash 0 dash 1 dash 2 dash 3นะครับ เป็น 00 นะครับ dash นี้ก็เป็นไงครับ เป็น 00 เหมือนกัน dash 00 นะครับ dash 11 dash 22 dash 33 ก็เป็น 0 เหมือนกัน ตอนนี้กำลังติดค้าง 0 อยู่นั่นเองนะครับ ผมจะกดปุ่ม start stop นะครับ dash 0 ต้องนับนะครับ นะครับปุ๊บนะครับ นับนะครับ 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 dash 00แล้วครับ นับไหม dash 0นับนะครับ dash 00ก็ต้องนับด้วยนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะเนื่องจากบรรทัดนี้นั่นเองนะครับ เพราะเนื่องจากบรรทัดนี้นั่นเองเราก็ทำไมครับ เอาค่าของ dash 0เนี่ยมาใส่ไว้ใน dash 00นั่นเอง โดยที่เราเขียนประโยคก็คือ dash 00เท่ากับอะไรครับ dash 0นั่นเอง อันนี้ก็เหมือนกันเอาค่า dash 1มาใส่ไว้ใน dash 11นั่นเองนะครับ มันก็นะครับในทำนองเดียวกัน dash 22 dash 33ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันเลยนับทั้งคู่นะครับ มันก็เลยดูเหมือนกับว่านับทั้งคู่ แต่ค่าที่เอาไปโชว์ใน 7 segment คือค่าอะไรครับ ค่าของ dash 00นั่นเองนะครับ ค่าของ dash 00อยู่ตรงบรรทัดไหนครับที่เอาไปโชว์ใน 7 segment ก็คือค่าที่ส่งออกไปพอร์ต0นั่นเอง ก็คือบรรทัดนี้นั่นเองนะครับ นะครับ ก็คือบรรทัดตรงนี้นั่นเองนะครับ ตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ ก็กดปุ่ม stop แล้วก็ออกจากการ debug นะครับ ลองดูอีกครั้งนะครับใน Proteus นะครับ ดูอีกครั้งนะครับใน Proteus ผมก็ Open นะครับ แล้วก็โอเคนะครับ กด Run นะครับ ก็มันก็หยุดนับอยู่ เรากดปุ่ม Start Stop ครับ มันก็นับนะครับ นับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เรา modify โปรแกรมใหม่แค่นั้นเองนะครับ จุดประสงค์เพื่อว่าจะให้รองรับโหมดของนาฬิกา ซึ่งเราจะเรียนในบทถัดๆไปนั่นเองนะครับ เรา modify โปรแกรมใหม่เพื่อให้จะรองรับโหมดของนาฬิกานั่นเอง เพราะว่ามันทำงานมากกว่า 1 โหมดแล้วนะครับ ตอน Project 1เนี่ยมันทำโหมดนี้โหมดเดียวก็คือโหมดนับเวลาบทเดียวนะครับ แต่ใน Project 2เนี่ยเราจะต่อยอดจาก Project 1นะครับ มันทำงานโหมดนาฬิกาด้วยเพิ่มขึ้นมาอีกโหมดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง modify โปรแกรมเพื่อที่จะให้รองรับ การทำงานของโปรแกรมที่เราจะต่อยอดเข้าไปนั่นเองนะครับ เรา modify แต่เดี๋ยวเราจะเห็นภาพพจน์ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับว่า modify แล้วเนี่ยนะครับมันจะเกิดผลอย่างนี้นะครับ ก็นะครับบทนี้นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับ modify ค่าตรงส่วนนี้ขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับ modify ค่าตรงส่วนนี้ขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวบทถัดไปเราก็ยัง modify อยู่นะครับยัง modify ไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวบทถัดไปก็มาต่อนะครับบทนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ